ะ
อ่ะท่านผู้ชม พูดถึงรถรา ตำรวจกองปราบร่วมกับกรมการขนส่งทางบก เขาเปิดบริการปราบรถเถื่อนวิ่งเกลื่อนเมืองเขารู้ได้ยังไง
ค่ะ
ทะเบียนเถื่อน ทะเบียนปลอม บอกท่านผู้ชม เขาบอกว่าขณะนี้ที่วิ่งบนท้องถนนเนี่ยปลอมเยอะเลย
อืม
เอาทะเบียนไปสวมบางทีรถหลุดไฟแนนซ์หรือบางทีรถหนีไฟแนนซ์นี่ก็มี
ค่ะ ค่ะ
หรือบางทีคนซื้อรถไปโดยไม่รู้ว่าขณะนั้นท่านขณะนี้ท่านใช้ทะเบียนเถื่อนอยู่ ที่มาที่ไปเป็นเพราะว่ามีการจับกุม บ้านพักแห่งหนึ่งในตัวเมืองเลยตั้งแต่เมื่อกันยายนปีที่แล้วไปพบข้อมูลเลขทะเบียนข้อมูลป้ายภาษียี่ห้อรถยนต์ตัวถังรถยนต์ สองพันหกร้อย รายการโดยประมาณ เชื่อว่าเป็นข้อมูลเอกสารที่เป็นการปลอมขึ้นมาเพื่อจัดจำหน่ายให้ลูกค้าที่สั่งซื้อ เรียกว่าเป็นขบวนการในปลอมในการปลอมป้ายทะเบียนรถยนต์นั่นเอง ก็มีการตรวจสอบข้อมูลป้ายทะเบียนพบว่าเลขทะเบียนส่วนใหญ่ กรมขนส่งยังไม่ได้ออก
คือเป็นป้ายทะเบียนว่างอะค่ะ ไม่มีข้อมูลในระบบของกรมการขนส่งทางบก
แล้วบางเลขทะเบียนเอาไปใช้มากที่สุดในยี่สิบหกคัน
ค่ะ
เลขทะเบียนเดียวกัน
ใช้อยู่ ยี่สิบหก คัน
ทั้งนี้ทั้งนั้น ประสานข้อมูลจนต่อมาทางหลวง ตรวจยึดรถยนต์ได้ยี่สิบสามคัน ซึ่งปรากฏว่ารถที่ถูกยึดเหล่านี้เนี่ยที่เป็นทะเบียนปลอมเนี่ย
กระทำความผิด ค่ะ กระทำความผิดในลักษณะต่างๆ อย่างเช่น พกพาอาวุธสงคราม ขนยาเสพติด ขนแรงงานต่างด้าว
ผู้การกองปราบบอกเลยท่านผู้ชม ตรวจสอบเพราะรถยนต์ส่วนใหญ่
มีเจ้าของกรรมสิทธิ์เป็นบริษัทสินเชื่อรถยนต์หรือว่า ไฟแนนซ์
อ่ะคือเจ้าของเป็นไฟแนนซ์รถยึดถูกไหม
ค่ะ โดยผู้ครอบครองได้ทำการเช่าซื้อรถยนต์จากบริษัท ไฟแนนซ์
จากนั้นเอาไปจำนำกับผู้รับจำนำ
ค่ะ บางส่วนเนี่ยตั้งใจจะขาย ขณะที่บางส่วนผู้ที่ถูกรับจำนำเนี่ย เอ่อ ถูก ถูกผู้รับจำนำเชิดหนี อำรถไปขาย
ก็คือหนีไฟแนนซ์เอารถไปขายเลย
ค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้น ผู้ที่มือมาซื้อต่อบางรายรู้อยู่แล้ว
รู้อยู่แล้วว่านี่เป็นรถหลุดจำนำ แต่เนื่องจากอาจจะเห็นว่าราคาถูก หรืออาจจะตั้งใจจะเอาไปใช้ในการกระทำความผิดค่ะ
อืม
แต่บางส่วนก็ไม่รู้ว่าเป็นรถยนต์ที่ได้มาโดยผิดกฎหมาย
ย้อมแมวนั่นเอง
ค่ะ ย้อมแมวขาย ก็คิดว่าเป็นรถที่ถูกต้อง
ทั้งนี้ทั้งนั้น อย่างที่บอกไป เมื่อวานนี้มีการปฏิบัติการเข้าตรวจค้นสี่จังหวัดเลยน้องไบรท์
ค่ะ สี่จุด
จับกุมผู้กระทำผิดได้สี่คนด้วยกัน
สมุทรสาคร ราชบุรี ชัยภูมิ แล้วก็ศรีสะเกษนะคะ
อ่าทั้งนี้ทั้งนั้น รถยนต์เนี่ยเท่าไหร่ยี่สิบหกคัน ยังมีมอเตอร์ไซค์อีกเจ็ดคันนะ
ค่ะ
ท่านผู้ชม ห่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางหลวงสามารถตรวจยึดรถยนต์ตู้ทึบ
ซึ่งภายในเนี่ยบรรทุกรถมอเตอร์ไซค์จำนวน เจ็ด คัน และพอตรวจสอบเนี่ยปรากฏว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ที่ถูกขโมยมา มีการแจ้งความร้องทุกข์เอาไว้นะคะ
อืมนั่นท่านผู้ชม
ก็เดี๋ยวต้องขยายผลต่อค่ะ
ผู้ถูกจับกุมมีนายสารัตอายุยี่สิบสองนายณปุณอายุสามสิบสองนายสมัทพงศ์อายุสี่สิบสี่นายมงคลอายุสามสิบสามปีท่านผู้ชม ป้ายทะเบียนปลอมอีกจำนวนมากเลยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น แปลว่าขณะนี้ รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพลตำรวจโทโสพลสารพัฒน์ท่านบอก เอ่อตำรวจทางหลวงได้ตรวจพบว่าขณะนี้บนท้องถนนเนี่ยน้องไบร์ท
มีรถผิดกฎหมายที่สวมป้ายทะเบียนปลอมวิ่งอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ
นั่น วิ่งอยู่เป็นจำนวนมากนี่เรายังไม่รู้นี่ขณะนี้ที่วิ่งกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ปลอมกันมากน้อยขนาดไหนอย่างไร แล้วอย่างที่บอกไปฮะท่านผู้ชม หลังจากนี้ จะมีการขยายผลเพิ่มเติม และส่วนหนึ่งถูกเอาไปใช้ในการกระทำผิด ท่านผู้ชม
ลำเลียงยาเสพติดอย่างเงี้ยค่ะ
ในช่วงที่ผ่านมา ตำรวจทางหลวงสกัดจับกลุ่มที่ใช้รถยนต์ในการลำเลียงยาเนี่ย ทั่วประเทศนะ
รวมทั้งสิ้นหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดราย ห
เป็นยาบ้าเบาๆ
นึ่งร้อยสิบหกล้านเม็ด ยาไอซ์
ยาไอซ์
หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม
เฮโรอีน
อีก หนึ่งพัน กิโลกรัมค่ะ
และสามารถตรวจยึดรถสวมทะเบียนว่างได้อีก
หกสิบเจ็ด คัน
เป็นป้ายแดง
สี่สิบสาม คัน
ป้ายขาว
ยี่สิบสี่ คันค่ะ
ขบวนการแรงงานต่างด้าวอีก สามพัน กว่าคน
ค่ะ
ท่านผู้ชม ทางด้านของอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเมื่อวานนี้ท่านรองอธิบดีกรมขนส่งทางบก
คุณเสกสมอัครพันธ์
บอกเลยนะแนะนำคนที่ซื้อรถ ข้อที่หนึ่งใช้ทะเบียนปลอมถูกไหม
อืม
ข้อที่สองส่วนใหญ่ถูกเอาไปใช้ในการขนยาเสพติด
ค่ะ
ขนแรงงานต่างด้าว
ค่ะ
ทำผิดกฎหมาย ท่าน อาจจะกลายเป็นคนที่แปลรถเหล่านี้มาใช้และต่อไปถ้าเกิดโดนจับนี่ท่านจะต้องถูกสืบเสาะ
อืม
แนะนำ
เตือน
อย่าโอนลอย
ใช่ค่ะอย่าใช้วิธีการซื้อแบบโอนลอยเพราะว่าอาจจะถูกย้อมแมวขายรถถูกเปลี่ยนสภาพถ้าต้องการความมั่นใจในการซื้อรถขอให้มาที่กรมการขนส่งทางบกเพื่อตรวจสอบรถที่ต้องการจะซื้อ
อืม
ว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
ในป้ายทะเบียนปลอมที่ตรวจพบเนี่ยมีสามกลุ่ม
ค่ะ
กลุ่มแรก สวม ทะเบียน กลุ่มแรกหมายเลขทะเบียนในฐานข้อมูลกรมการขนส่งทางบกแต่ระบุประเภทรถไม่ตรงตามความเป็นจริง ประมาณว่ารถปิกอัพเป็นรถกระบะอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะ ข้อที่สอง
หมาย
กลุ่มที่หมายเลขทะเบียนที่มีข้อมูลในระบบกรมการขนส่งทางบก ระบุข้อมูลตรงกับตัวรถ แต่มีหลายคันหรือที่เรียกว่ารถแฝด
เออ
แล้วบางทีมันแฝดยี่สิบหกคัน แฝดยี่สิบหกคันนึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ทะเบียนเดียวกันยี่สิบหกคันกลุ่มที่สาม
ไม่พบข้อมูลในระบบของกรมการขนส่งค่ะหรือว่าเป็นรถที่ติดป้ายทะเบียนว่างหรือหมายเลขทะเบียนที่ยังไม่ได้เปิดใช้
อ่ะ แนะนำเลย นี่ ยิ่งจะทำให้ประเด็นเรื่องรถมือสองเดือดร้อนหนัก
ค่ะ
คนจะตรวจสอบเข้มข้นเลยเนี่ยน้องไบร์ท
ใช่
ยิ่งมีปัญหาขายยากอยู่แล้วเต็มลานประมูล มาเจอไอ้ขบวนการที่ว่านี่อีก ใช่ไหม